คลิปนี้มาเบิ่งงานก่ออิฐนะครับเนาะตัวนี้เป็นอิฐมอญแดงนะครับ หลังจากก่อขึ้นมาได้ประมาณสี่แถวนะครับสามสิบเซน แล้วก็ฝากเหล็กนะครับ เสียบเหล็ก ก็มีนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้สีฝากอยู่ประระยะสามสิบเซนนะครับ หลังจากฝากแล้วก็ก่ออิฐทับเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอิฐมอญแดงสองรูนะครับ รู้สึกว่าแข็งแรง เพราะเนื้อปูนจะเยอะนะครับ ก็ ลูกค้าก็เลยเรียกโออิฐมอญแดงนะครับ ตัวนี้ก็ เนื้อปูนนี่อย่างหน่อยก็เส้นเคิงนะครับ เส้นเคิง นี่ครับก็เป็นเป็นแนวของสีเลยนะครับ ก็อิฐนี่ก็ความหนาอยู่หกเส้นนะครับ เวลาฉาบนี่ก็ได้สิบเส้นสิบเส้นก็ปูนฉาบข้างละสองเส้นนะครับ นี่ครับก็จบ เป็นแถวแบบนี้แหละครับ หลังนั้นก็เจาะเหล็กฝากอีกแล้วก็ก่อต่อนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดแผงนะครับ ตัวนี้